สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มีผักสลัดที่จะนำเสนออีก ตัวหนึ่งก็คือผักสลัด Red Butterhead นะครับ หรือผักสลัดบัตเตอร์เฮดสีแดงนะครับ ปลูกในกระถาง 8 นิ้วพร้อมกันกับ green butterhead ตัวนี้ครับ ก็ไปดูวิธีการปลูกกันเลยครับ ครับง่ายๆครับ อุปกรณ์ในการเพาะกล้าก็จะมีกระถาง 3 นิ้วแล้วก็ดินเพาะกล้าครับ กระถางก็มีรูระบายน้ำนะครับทำให้ ดินเพาะกล้าของเราไม่อมน้ำต้นกล้าของเราก็จะไม่เน่าครับ เมล็ดสลัด red butterhead นะครับ รอบนี้ผมไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ red butterhead สีแดง โรยเมล็ดผักสลัดลงไปในกระถางดินเพาะกล้าเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟอกกี้ พรมน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำกระถางไปไว้ใต้สแลนก่อน อย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับ ครับมาอัปเดตการเพาะเมล็ดสลัด red butterhead นะครับ เป็นเมล็ดสลัดที่ไม่ได้แช่น้ำ ก่อนเพาะนะครับ ก็จะเริ่มงอกตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปครับ นำต้นกล้าออกรับแสงแดดช่วงเช้าได้นะครับ เพื่อให้ต้นกล้าเติบโตได้ดีขึ้น การย้ายต้นกล้าผักสลัด red butterhead ประมาณ 7-10 วันก็สามารถย้ายลงถาดเพาะได้แล้วนะครับ
ใช้ไม้งัดขึ้นมาลองอย่างนี้
เลือกเอาต้นกล้าที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ควรจะย้ายในช่วงเวลาเย็นนะครับ เพื่อให้ต้นกล้าเขาได้ พักฟื้น ต้นกล้าผักสลัด red butterhead นะครับ อายุได้ 15 วันแล้วนะครับ การย้ายลงกระถางก็ไม่ควรจะเกิน 20 วันนะครับ
ต้องรดน้ำก่อนที่เขาจะเริ่ม
รากเขาเดินเต็มแล้วนะครับเนี่ย ถ้าย้ายลงกระถางก็แบบนี้ก็จะทำให้โตช้านะครับ
Red butterhead เนี่ยถือว่าแก่นะครับ
ต้องรีบย้ายแล้วนะครับเพื่อให้รากเขามีพื้นที่ในการหาอาหารนะครับ
มันหลายใบเกินไป
จะได้เจริญเติบโต
วิธีย้ายนะครับ
ได้ดีขึ้น
นี่ครับ
ครับผักสลัด red butterhead วันนี้ผมก็จะย้ายให้เสร็จเลยนะครับ
ตั้งต้นให้
ตั้งลำต้นเขาให้ตรงนะครับ
โอเค
เลือกต้นกล้าที่สวยๆแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ตั้งลำต้นให้ตรงเลยนะครับ กดดินให้แน่น
butterhead เรียบร้อยครับ
รดน้ำแล้วก็นำไปไว้ใต้สแลนก่อนนะครับ ผักสลัด red butterhead นะครับ อายุได้ 10 วันแล้วนะครับ ยังไม่ห่อหัวนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะพรวนดิน ใส่ปุ๋ยรดน้ำ นี่ครับปุ๋ยที่ผมเตรียมไว้ก็คือเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ผมใส่ กระถางละ 1 ช้อนก็พอนะครับ เอารอบๆลำต้นครับ ทุกกระถางเลยครับ รดน้ำให้ชุ่มครับ แล้วก็นำไปไว้ใต้สแลนนะครับ โดนแดดแบบเต็มวันเลยนะครับ ต้นของเขา ครับมาอัปเดตกันครับ ผักสลัดเรดบัตเตอร์เฮดอายุได้ 20 วันแล้วครับ ผมก็จะทำการพรวนดินซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เติมปุ๋ยอีกแล้วนะครับ จะเติมปุ๋ยแค่ครั้งเดียวตอนช่วงอายุ 10 วันเท่านั้นก็พอนะครับ ถ้าใครมีน้ำหมักก็ใช้น้ำหมักรดก็ได้นะครับ ช่วงเช้าๆผมก็จะรดด้วยน้ำหมัก ผลไม้หลายชนิดนะครับ ที่มาหมักรวมกัน ตั้งกระถางไว้ใต้สแลนนะครับ โดนแสงแบบเต็มวันเลยครับ ผักสลัดบัตเตอร์เฮดเป็นผักที่ชอบอากาศหนาวเย็นนะครับ ชอบน้ำแล้วก็ชอบแสงแดด ต้องหมั่นรดน้ำเช้าและเย็นนะครับ ทุกวันเลย แล้วก็ถ้าวันไหนอากาศร้อนก็รดเพิ่มเป็น 3 เวลาได้ครับ ถ้าได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันก็จะทำให้ผักสลัดเรดบัตเตอร์เฮดมีสีแดงเข้มอมม่วง และก็จะเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ครับนำมาเปรียบเทียบกันครับ ระหว่าง green butterhead และก็ red butterhead ครับ สวยทั้งคู่ครับ ครับมาดูผักสลัด red butterhead ที่โดนแสงแบบเต็มวันเลยนะครับ สีจะแดงสดมากครับ ข้อสำคัญเลยนะครับในการย้าย ผักสลัดเรดบัตเตอร์เฮดลงกระถางปลูกนะครับ ก็ไม่ควรจะเกิน 20 วันครับ นับจากวันย้ายลงถาดเพาะกล้า จะทำให้ต้นเขาโตช้าหรือไม่โตเลยนะครับ ครับพี่น้องท่านไหนดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไร สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ผมจะมาตอบคำถามให้ครับ สุดยอดครับ ครับช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ หาอะไรทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับ อย่างน้อยเราก็มีความสุข สุขอยู่ดี สุขที่ได้ทำครับ ถ้าชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ